มาเลเซียเดินเกมใหญ่ ซื้อลิขสิทธิ์หนุนผลิตชิป AI ในประเทศ อุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อยู่ในสมรภูมิที่แข่งขันกันอย่างดุเดือดทั่วโลก ล่าสุดรัฐบาลมาเลเซียตัดสินใจเดินหน้าเต็มกำลังด้วยการซื้อลิขสิทธิ์การผลิตชิปจาก ARM บริษัทออกแบบชิปและขายลิขสิทธิ์ให้กับบริษัทเทคต่างๆ ในเครือของ SoftBank ที่มีการลงทุนกว่า 250 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 8.4 พันล้านบาทในระยะเวลา 10 ปี เพื่อหวังยกระดับประเทศให้กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตชิป AI ในภูมิภาคอาเซียน ซึ่งจริงๆ แล้วมาเลเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่มีฐานการผลิตอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ขนาดใหญ่อยู่แล้ว แต่เมื่อมีเป้าหมายเพื่อยกระดับห่วงโซ่อุปทานชิปเซมิคอนดักเตอร์และการพัฒนาขีดความสามารถของประเทศ ให้สามารถออกแบบและผลิตชิป AI ได้เอง ที่ช่วยเพิ่มศักยภาพของการแข่งขันในอุตสาหกรรมจำเป็นต้องพึ่งพาความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ การได้สิทธิผลิตชิปจาก ARM จะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับประเทศ ในฐานะผู้ผลิตชิปได้ในอนาคต ช่วยให้บริษัทท้องถิ่นสามารถพัฒนาการออกแบบชิปของตนเองได้อย่างรวดเร็ว ลดต้นทุนด้านการวิจัยและพัฒนาจากเดิมได้ด้วยเช่นกัน ถึงแม้มาเลเซียจะเป็นแหล่งออกแบบ IC ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเป็นผู้ส่งออกเซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่อันดับ 6 ของโลก แต่ยังขาดทักษะแรงงานที่มีความรู้ความสามารถในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ ซึ่งมาเลเซียเองอาจจะเผชิญกับความท้าทายด้านการพัฒนาทักษะแรงงานขั้นสูง เพราะคนจะเป็นสารตั้งต้นสำหรับการต่อยอดพัฒนาชิปในอนาคต